เราจะมาสอนทำปังโบะนะครับ ขั้นแรกพับกระดาษนิดนึงค่ะ ก็เอาลงมาอีกนิดนึงแบบนี้ แล้วก็รีด แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ ต่อไปทำให้เป็นข้างนี้ แล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้น นี่ ให้เหลือแบบนี้ ก็พับ นี่ จับที่เป็นรูแบบนี้ครับ นี่ครับ จะให้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไว้ เอา เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ดู นี่